สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบวี่มีสูตรวิธีการหุงข้าวนาซิเลอเมอะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนอันดับแรกของเราก็ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เตรียมข้าวหอมมะลิสัก2ถ้วยตวงล้างน้ำให้สะอาด3น้ำนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็นำใบเตย ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทิ้งลงหม้อเลยค่ะ แล้วก็เติมด้วย หัวกะทินะคะ ของโบวี่ใช้เป็นชาวเกาะนะคะ หัวกะทิ ตวงไปประมาณ 5 ช้อนชานะคะสำหรับโบวี่แล้วไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็เติมด้วยเกลือนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบมันหน่อยก็เติมสามารถเติมเนยได้นะคะ แต่โบวี่ไม่ได้ใส่เนยค่ะ เติมเกลือแล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ เติมน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชที่เรามีตามบ้านได้เลยค่ะ เทลงไปประมาณสัก2ช้อน2ช้อนหรือช้อน1ช้อนชานะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า มันจะมันเกินไปอะค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำผสมกับข้าวคนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ พอคนเข้ากันเสร็จนะคะ เราก็เตรียมเปิดหม้อใส่หม้อได้เลยค่ะ ตั้งหม้อปิดฝานะคะ แล้วก็จะรอแค่หม้อสุกเราก็มาเปิดโอ้โหข้าวสวยงามมากเลยค่ะที่โบบี้ทำมานะคะ อันนี้คือแบบว่าเราก็คนให้เข้ากันเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ปิดให้มันหม ให้มันละอุอะค่ะ แล้วก็ ทานกับน้ำพริกนาซิเลอเมอะนี่อร่อยมากเลยค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณค่ะ